สวัสดีค่ะ พบกับอีฟฮีโน่ปากน้ำนะคะฮีโน่ซุนหลีปากน้ำนะคะ วันนี้อีฟอยู่กับพี่บิ๊กนะคะหกล้อใหญ่นะคะฮีโน่หกล้อใหญ่รุ่น เอฟ จี นะคะ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ แรงและความยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรแปด เดี๋ยวอีฟพาพี่ๆดูที่ตัวรถเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบที่เราจะนำรถเข้าอู่ไปแต่งลูกค้าเตรียมที่จะรับรถคันนี้แต่งต่อเป็นตู้สิบบานนะคะ เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเราจะเอาความสวยงามของตู้สิบบานนะคะ มาโชว์ให้พี่ๆดูอีกทีหนึ่งไปดูรอบรถกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสเปคมาตรฐานนะคะ จากโรงงานเลย เห็นความสวยงามกันไปแล้วหล่อบึกบึนแล้วนะคะ ตัวนี้ หกล้อใหญ่นะคะ เอฟ จี สองร้อยสี่สิบ แรงความยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรแปด นั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆสนท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถรุ่นนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ และพ่วงด้วยแคมเปญพิเศษของเดือนตุลานะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจรถบรรทุกฮีโน่นะคะ ทุกรุ่นเลย อยากออกรถฮีโน่คิดถึงฮีโน่คิดถึงอีฟฮีโน่ซุนหลีปากน้ำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของอีฟนะคะฮีโน่รถบรรทุกเงินล้าน by อีฟนะคะ ติดต่อกับอีฟได้หลายช่องทางนะคะ จะเป็นโทรโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า หก หก ห้า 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 นะคะ หรือติดต่อที่ไลน์ของอีฟนะคะ เลือกคลิกที่ลิงก์ไลน์ของอีฟได้เลยนะคะ หรืออยากมาพบกันนะคะ มาที่นี่ได้เลยฮีโน่ซุนหลีปากน้ำสมุทรปราการนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ